สวัสดีครับ ผมนายรัชนนท์เงินงาม รหัสประจำตัว หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าหก ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายอนัส ทิมเกลี้ยง รหัสประจำตัว หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าแปด
Input กำหนดให้สวิตช์ตัวที่หนึ่งแทนด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง สวิตช์ตัวที่สองแทนด้วย เอ็กซ์ สอง สวิตช์ตัวที่สามแทนด้วย เอ็กซ์ สาม สวิตช์ตัวที่สี่แทนด้วย เอ็กซ์ สี่ สวิตช์ตัวที่ห้าแทนด้วย เอ็กซ์ ห้า สวิตช์ตัวที่หกแทนด้วย เอ็กซ์ หก Output กำหนดให้ วาย หนึ่ง เป็นหลอดหลอดที่หนึ่ง หลอดที่สองแทนด้วย วาย สอง หลอดที่สามแทนด้วย วาย สาม หลอดสี่แทนด้วย วาย สี่ ครับผม หลักการทำงานเมื่อกดสวิตช์ตัวที่หนึ่งส่งผลให้หลอดที่หนึ่งทำงาน กดสวิตช์ตัวที่สองส่งผลให้หลอดที่สองทำงาน หลอดที่หนึ่งหยุดทำงาน กดกดสวิตช์ตัวที่สามส่งผลให้หลอดที่สามทำงาน หลอดที่สองหยุดทำงาน กดสวิตช์ตัวที่สี่ส่งผลให้หลอดที่สี่ทำงาน หลอดที่สามหยุดทำงาน กดสวิตช์ตัวที่ห้าหลอดที่หนึ่งถึงสี่ทำงานพร้อมกัน กดสวิตช์ตัวที่หกหลอดที่หนึ่งถึงสี่หยุดทำงานพร้อมกัน
ยังไงวะน่ะ
เมื่อกดปุ่ม Home จะกลับไปหน้าหลัก กด Next กลับไปหน้า ปุ่มกดทำงาน ครับ